การให้ปุ๋ยฝรั่งของผมก็คือจะเน้นไปทางเป็นพวกขี้วัวต้นไหนที่ว่าโทรมหลังจากที่ให้ผลผลิตแล้วเนี่ยอาจจะต้องใช้เป็นปุ๋ยเคมี 15 15 15นะครับบำรุงต้นเขานิดหน่อยแต่ของผมเนี่ยจะไม่ใส่ทุกต้นจะเน้นแต่ต้นที่ว่าเขาโทรมจริงๆต้นที่แบบเขายังใบเขียวอยู่อะไรอยู่เนี่ยผมก็จะไม่ใส่เขาผมมองดูว่าฝรั่งไม่น่าจะชอบปุ๋ยมากเพราะว่ามีการใส่ปุ๋ยอะไรลูกเขาจะค่อนข้างเขียวและใหญ่คือของผมไม่ได้อยากให้ลูกใหญ่มากคือประมาณ4ลูกโลถึง5ลูกโลเนี่ยครับมันตอบโจทย์ลูกค้าที่ซื้อไปทานเนี่ยบางทีคนเดียวเนี่ยลูกหนึ่งกำลังดีฝรั่งของผมที่รสชาติดีและผิวขาวเนี่ยเพราะว่าดินของผมเนี่ยผมส่งดินเข้าไปตรวจดินของผมจะมีไนโตรเจนน้อยฟอสฟอรัสปานกลางโพแทสเซียมสูงถึงสูงมากผลผลิตก็จะไม่ลูกใหญ่แต่มันจะมาได้ดีในเรื่องของสีผิวรสชาติผมมองว่าเราไม่จำเป็นที่ว่าจะต้องทำให้ลูกใหญ่จากประสบการณ์ที่ผ่านๆมาแต่เน้นให้ได้เรื่องของสีผิวแล้วก็เรื่องของรสชาติซึ่งลูกค้าก็จะนิยมมากกว่า